สาลินีฉันท์สิบเอ็ด พราหมณ์ครูรู้สังเกต ตระหนักเหตุถนัดครัน ราชาวัชชีสัน พระจักสู่พินาศสม ยินดีบัดนี้กิน จะสำริดมนารม เริ่มมาด้วยปรากรม และอุตสาหะแห่งตน ให้ลองตีกลองนั้น ประชุมขันติมณฑล เชิญซึ่งสัมสากล กษัตริย์สู่สภาคาร วัชชีผู้มีพ้อง สดับกลองกระหึ่มคาน ทุกไทยไปเอาพาน นักกิจเพื่อเสด็จไป